ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับต่อจากวิดีโอที่แล้วกันเลยเดี๋ยวผมจะเอารถขุดเดินลงไปนะครับนี่ตอนนี้ตอนนี้มีผู้เล่นออนไลน์ทั้งหมดสี่คนนะครับผมจะเอารถขุดมาทำการดันท่อบริเวณตรงนี้นะครับผมไปกันเลยครับผมคุณผู้ชม ไปกันเลยครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่รู้จักนะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนแล้วกันนะ มาเดี๋ยวผมไปเอาท่อให้ เอ้ยเดี๋ยวผมเอามาให้เดี๋ยวผมเอามาให้เอ้ย ผมเอามาให้ ผมเอามาให้เนี่ย เอาไม่ได้เหรอ ได้ดิ เออเนี่ยผมดันลงให้เนี่ยไม่ดีเหรอพี่ นี่ดีปะเนี่ย ไม่ได้ปะ เอาติดผมเหรอ ผมเดี๋ยวผมขยับรถออกให้ทั้งนั้นอ่ะ แม่งวุ่นวายชิบหาย มันอาจจะไม่สมจริงนะครับ อ่าอ่าอันนี้รู้สึกว่าอันนี้จะขยับได้ เอาเมื่อกี้ทำไมขยับได้วะ อ๋อมันอ๋อมันอันนี้มัน delay delay เพราะว่ามันออนไลน์ โอ้มัน delay จัดเลยว่ะโอ้ดันไม่ค่อยไปเลยเนี่ย โอ้ดันไม่ค่อยไปเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ดันไม่ค่อยไปแต่มันดันไม่ไปเลยเนี่ยแหละ เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน อ่า อ่าเป็นหน้าที่ของพี่เลยพี่พี่ใหญ่หน้าที่ของพี่เลยทีเนี้ย หน้าที่ของพี่เลย ไปไปไป หน้าที่ของพี่เลยนะพี่นะทีนี้นะ เล่นออนไลน์ เฮ้ยมันนะคุณผู้ชมดูแปลกดีอะ ดูสนุกดีว่ะ อ่ะผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ ทำไมเรามองเห็นในนี่อ่ะ ทำไมเรามองเห็นในนี่วะ ทำไมเรามองเห็นตะแกรงวะเขาเขามองเห็นไหม โอ้โห อือโอ้โห โอ้ผมขึ้นไหวไหมเนี่ยเดี๋ยว ผมจะขึ้นไหวไหมเนี่ยมันขึ้นยากจังวะ อ่าให้มันจอดไปแล้วมันขึ้นยากจังอ่ะคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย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  ผมกำลังเดินขึ้นไปนะครับ ผมผมจะเอาท่อไปส่งเขานะครับ เดี๋ยวผมเอาท่อไปส่งเขา เอามึงเอา <laughs> พี่เอาเคนมาช่วยเลยเหรอเอาไปไปอยากเอาไปก็เอาไป เอาไปเลย เอาไปเอ้ยมันดันไม่ได้ว่ะ ทำไมในออนไลน์ดันไม่ได้อ่ะ ทำไมออฟไลน์ดันได้วะ เอาไปเลยไปเลย อ่ะ สร้างกังอ๋ออ๋อเขาเขาเคนไว้นี่เขาจะมาสร้างกังหันลม ว่าผมก็เดินไม่ได้ดิพี่อ๋อนี่ไงเนี่ยมันมาต่อแล้วนะ อ๋อ อ๋อจัดเลยพี่ จัดไปเลยพี่จัดไปเลยจัดไปเลย อ่ะตอนนี้เดี๋ยว หน้าที่เรา อ๋ออ๋อโอ้โหมันเอาเคนมาต่อให้เลยวะแทนที่มึงแทนที่พี่จะให้รถขุดเนาะ อ่าแล้วแต่เขานะครับ เรามีหน้าที่ขับรถขุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเรามีหน้าที่ขับรถขุดเราก็ต้องนั่งรออยู่ข้างบนเนี่ยเออ อ๋อนั่งรออยู่ข้างบนชิวๆ อ่ะ อ่ะชิวๆครับอ่ะดูเข้าไปนะครับผม <laughs> ดูเขาทำงานไปเอาเฮ้ยบีบแต่ทำไม เสร็จยังอ่ะโอ้ยรอรอไอ้นี่เจาะอยู่นะครับผม โอ้ยเด้ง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  พี่ขยับรถเครนออกก่อนได้ไหมพี่ อ่าดูดูดูมันเจาะอ่ามันเจาะไปเฮ้ยใครแม่งทักมาว่าโถ่เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เออ อ่ะดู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 อ่ะเจาะลงไปแล้วนะครับอ่ะเจาะไปเลยพี่เจาะไปเลย โอเค ชิวๆครับคุณผู้ชมครับเล่นออนไลน์ เดี๋ยวผมเอารถไปจอดฝั่งนู้นด้วยป่ะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปมัน น่าจะ ไม่รู้อ่ะน่าจะเทปูนนะครับ เดี๋ยวเราเราต้องเอารถออกอ่ะ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราเราต้องเอารถออกเราเราต้องเอารถออกนะครับ ยังไงอะพี่ไม่ได้เหรอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นเจ็ดสิบสอง เอาเดี๋ยวผมเอารถออกก่อนแล้วกันนะผู้ชม ผมเอารถขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาเทไปก่อน เล่นออนไลน์ไปซะเลยนะครับผม อันนี้อยู่ดีๆคนแม่งก็เข้าจอยตอนแรกมันมีของผมสองคนกับไอ้นั่นนะกับหัวหัวห้อง มีคนจอยเข้ามาเฉยเลย อ่ะ ยังไงพี่ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆคุณผู้ชม แกล้งแกล้งไอ้นี่ก่อน แกล้งมันก่อน แกล้งมัน <laughs> แกล้งมันก่อนคุณผู้ชม แกล้ง แกล้งมันก่อน <laughs> แกล้งมันคุณผู้ชม แกล้ง ผมอยากทำมานานแล้วแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาต่อยเราหรือเปล่าเนี่ย แกล้งมันแกล้งมัน แกล้งมันก็ยอมแกล้งมัน แกล้งมันแกล้งมันนะครับผม แกล้งเขา แกล้ง <laughs> แกล้งมันก่อนคุณผู้ชม แกล้งมันแกล้งมันคุณผู้ชม ผมไม่รู้จักนะครับมันมันเป็นห้องจอยอ่ะมันเป็นห้องให้จอยอ่ะผมก็เลยจอยมานะครับ อันนี้ก็เจาะเป็นเสร็จสักทีเนี่ย โอ้โห อ่ะ แกล้งเขาก่อน <laughs> ถึงไหมล่ะมันถึงไหมวะมันถึงไหมวะ คุณผู้ชมมันถึงไหมวะเฮ้ยถึงนะ <laughs> แกล้งคนไปมั่วผมว่า เออ <laughs> โดดกระโดด กระโดดทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขี่ยมันตกเลยเขี่ยเขี่ยเขาตกเลยเอ้ยมันเด้งขึ้นเฉยเลย เอ้ยกูยอมดูกูยอมกูยอม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วดูดูดูผมยกเขาขึ้นแล้วดูผมยกเขาขึ้นดิ งานไม่ทำล้ำอย่างเดียวอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมถ่ายภาพก่อน งานไม่ทำล้ำอย่างเดียวอ่ะโอ้โหพระเจ้า เล่นออนไลน์ครับผม งานไม่ทำล้ำอย่างเดียวอ่ะเนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่าจัดไปเลยพี่เอาเสร็จยังเนี่ยโอ้โหไม่เสร็จสักทีวะเอาเดี๋ยวผมเอาลงให้เดี๋ยวผมเอาลงให้ เนี่ยเฮ้ยมันกระโดดมั่วจังวะ หิวน้ำแล้วเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้มันเสร็จยังเนี่ย โอ้ยมันเสร็จยังวะเนี่ย เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวเราไปเอาปูนมาเทดิ เฮ้ยใครมีใครรู้งานปะเนี่ย เดี๋ยวปูนมาเทดิพี่ ไอ้พวกไอ้สองคนนี้มันไม่รู้งานจริงว่ะ เออเดี๋ยวผมตักดินออกให้เนี่ย ไปเอาปูนมาเท มีคนไปเอามายังอ่ะ มีคนเอามายังปูนอ่ะ ไหนดูดิมีคนไปเอามายัง เอ้า น่าจะมีแล้วมั้ง ไหนมีคนไปเอาปูนมายังอ่ะ อ๋อน่าจะมีแล้วครับอ่ะเอารถปูนมายังเอารถปูนยังไม่มีเลยเนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ยมันรู้งานปะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เอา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  มีคนไปเอาปูนมายังรถปูนน่ะ เอาเดี๋ยว อ่ารถปูนรถปูนไหนวะนี่ไง เอาคันไหนมาก็ได้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า เอา เขาให้เอารถปูนมันเอ๋ออะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย มันเอ๋ออะไรพวกเนี่ยเขาให้เอารถปูนไม่เอา โอ้โถเอ้ย เดี๋ยวคือในไอ้นี่มันต้องวาร์ปอย่างเดียวคุณผู้ชม <laughs> เขาเอารถปูนมันบ้าบออะไรของมันเนี่ยมันจะไปเจาะอะไรของมันอีกอ่ะมันงงอะไรของมันแหละเอา เฮ้ยเฮ้ยโทษโทษเขางงอะไรของเขาเนี่ยโอ้โหผมก็ด่าเขาซะเละเลยโอเค เขาเอารถปูนปะโถเอ้ย ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ใช่รถปูนคันนี้ดิ เดี๋ยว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 มันไม่ใช่รถปูนคันนี้มันต้องเป็นอีกแบบนึง อ่าที่มันแบบว่ามันส่งได้อ่ะมันส่งปูนได้อ่ะ อ๋อคันไหนวะ โอเคเดี๋ยวจะปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวดูกันต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ามันต้องเอาใช้รถปูนแบบแบบนี้แบบนี้อ่าผมซื้อมาเลย เงินไม่มีอย่างเยอะเลย อืม นี่ไงนี่ไง เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมว้าไปที่หน้างานเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องอันนี้หรอกโอเคเพราะฉะนั้น ปิดวิดีโอ